สบายดีสวัสดีจ้าวันนี้มาพอกับนางซองผู้สาวฝั่งของเนาะพี่น้องเมื่อน,นี้กะนังกะมีเวลาว่างเนาะสีมาเห็ดเมนูง่ายๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะคิดอยากกินตำกาะปุ้นใส่กุ้งพี่น้องอันดับแรกฮาก็สซิมีกุ้งเนาะพี่น้องเนาะตัวใหญ่ใหญ่เมืองดูนะดูนี่ตัวใหญ่มากเื่องตำฮาก็สซิมีหมักเพสกระเทียมหมักนาวนำตาลทรายแป้งน,นัวเนาะขาดไม่ได้คือมักเลนและกระเส้นขะปุ้นเทา อันนี้ก็คือน้ำปลาเนาะแล้วก็นั่งกระสีเสริมกากหมูไปน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องส่วนผสมเฮากะสิมีประมาณนีเนะพี่น้องเนาะสามพี่น้องเห็นเนาะซิมีเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือพักสดเนาะโอเคก่อนอื่นนั่งกระสีน้ำกุ้งไปแกะแล,ะล้วก็ลวกก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวฮาจะมาลงมือตามกันเลยเนาะ มาพี่นอ้องหลังจากเขาแกะแล้วเขากลวกเลยเนาะอ้ยเต็มหมอเนี่ย่อ้ยดูมันอันนี้เทาสีเอาพ่อแค่สะดุงเนาะส่วนพาสีหนกน้ำเย็นกันหนกเนาะแต่นางสีบนนนกผานหนกเนื้นกุ้งกับสีเดงๆเ,เนาะแต่นางบวคอยมากกันได้คนแห่คนหอนมาถ,ถึงพี่นอ้องอู้ดูดีกุุงโอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหล,ลพี่น้องเล้ยเมนูกลางเดือน มาพี่น้องเือว่าเป็นอันใช้ได้นะเตอะอกันเลยบัดมาพี่น้องลงมือตำเผ็ดกระเทียมลงเลยน้ำตาลแป้งนัวเนาะขาดบ่ได้ตำมะหรู ้ำในพริกละเอียดที่น้องขั้นตอนต,อนต่อไปก็ใส่หมักเล่นใส่มักนาวเนาะพี่น้อง า่พีน้องชุดท้ายนำประเด็กพี่น้องประเด็กตุมใส่ลงไปเลยพอก่อนเนาะนิ่มหวาน ำเคสิมเบิงบ์กบอสในพี่น้องมาพี่น้องแอบมีมะฮุงน้อยหนึ่งเอามาแจมพี่น้องตำส,วตส,วตสวต่วนตำสัวตำหมูหมวกข้าปุ่นบ้นยสิงกินให้แบบห,หายหายอยากเลยพี่นอ้องอยากแห้ เอากรต้องตำแหงเนาะตอนขันตอนนี้พอเสร็จฮะสิเล่เนาะก็ะแค่ยหยวกหยองเอาหน่อยหนึ่ง,งขันตอนต่อไปนั่งสิบโปไซสากเลยด้อพี่น้องอขันตอนนี้นั่งสิบโปไซสากเมาพี่น้องอูสีแซ่บแหงพี่น้องเลยนี่ขันตอนสุดท้ายกุ้งใส่ลงไปพี่นอ้องเต็มขุกอายเนาะ คนจำบ่ได้พี่น้องขกนางหน่อยไปแล้วเมืองเนี้ยเยอะเยือวันยุดพี่น้องเอ้ยกลางเดือนกับสกินประมาณนี้แหละถ่าเดือนกับมามาคือเก่าอโอเคพี่น้องเทสถานเพือจ้าดเลยบาทมาพี่น้องอ น้ำลายพี่น้องเอ้ยมาเดินไปสิกินน้ำมามกุ้งตัวบักใหญ่นี่ขั้นตอนสุดท้ายหั่มูรไว้จ้านี่แหละสิ่งที่นางอยากกินแต่พี่น้องเอ้ยมันใส่งบสูงเมนูนี้อาหารทะเลนเนาะแบบคือต้องจำใจอะกว่าจะได้กินอนะแบบทำใจแล้วทำใจอีกนะพี่น้องเพราะว่ามันแพง จะแ,แบบโอ้ยได้กินสมใจพี่น้องเอ,อ้ยเดี๋ยวนางมีผักมาเสริร์ฟบานเนี่ยพี่น้องจัดเสิร์ฟพร้อมผักโอ้ยพักข้างามงามงามึงนี่ยไม่จะยอดแล้วก็สลัดเนาะสลัดอ่อนๆกรอบๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือตำหมั่วตำหม้อหมั่วของนางเนาะโอ้ยแบบแซ่บพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งได้กินเธอหนึ่งเมนูเนี้ยบอกตาตกระปุ่นนะกินบ่อยแต่ตมใส่แบบนี้ค่ะบุคอยได้กินไงเพราะว่าอาหารทะเลเนาะมาก็ราคาแพงอยู่มาเด้อพี่นอ้องใครสิกินนําโอเคสําหรับคลิปนี้นางกระสิขอโตไปกินก่อนเนาะพี่นอ้องนางสิบริกินให้เบ่งเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ายากลูกเนี่ยกรป้านที่สำหรับไพ่หมักอะอย่าลืมกดซับสไครกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางนำในเด้อพี่นอ้องสำหรับวันนี้ก็บายบายสบายดี